สวัสดีค่ะยายกุ้งมาแล้วค่ะยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอกบอกนกกระจิบมารายงานที่เก่าค่ะ ไปฟังซอแอนกับบอสเพิ่นเว้าอิหยังกันค่ะ ไปฟังเลยจ้า
ไม่เวลาที่พี่แบบ ไม่เข้าใจอารมณ์ผู้หญิงอะ
คิดถึงมากไหม
คิดถึง
แค่ไหน
มันจะให้แค่ไหนอะมันก็ต้องแบบ คิดถึงมากแต่มันทำอะไรไม่ได้ เราจะต้องคำนึงถึงตลอดว่าอ๋อ เราเป็นแฟน ของคุณบอยศิริชัยเราต้องมีความอดทน ความอดทนที่สูง อดทนเรื่องงานอดทนเรื่อง ทุกๆอย่าง แต่มันก็คุ้ม
ก็คนฮักกันอีหลีนั่นล่ะนั่นแม่ข้อย
ค่ะได้ยินชัดเจนแล้วนะคะ คิดถึงไหมคิดถึงมากว่าสั่นกับพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ยายกุ้งน้ำเนยด้วยจ้า